โอเค เรามาต่อกันในตอนนี้ ยี่สิบสอง เลยนะ ท่านอาจารย์ชีเทียน ข้าอยากจะถามท่านว่าท่านจะจัดการอย่างไรกับแมงมุมแดงตัวนี้หรือท่าน เจ้ามีความเห็นเช่นไรหรือ อืม เจ้าแมงมุมแดงตัวนี้ยังมีพลังชีวิตอยู่ แต่ทว่ามันพ่ายแพ้ให้แก่ท่านแล้ว ถือว่าเป็นวิญญาณอสูรที่เชื่องแล้ว สามารถนำไปไปประมูลได้ ลิ้นพันกันเข้าไปนะ สามารถนำเป็น ขอไป ถึงไหนแล้วนะ อืม สามารถนำมันไปประมูลได้ แถมยังได้ราคาสูงอีกด้วยนะท่าน หืม ราคาสูงแค่ไหน ระดับของสัตว์อสูสัตว์ลายที่สูงขึ้น ยิ่งทำให้เชื่องได้ยากขึ้น หากนักเวทอัญเชิญต้องการจะเพิ่มพูนพลังแข็งแกร่งของพวกเขา พวกเขาจะต้องทำการผูกพันธสัญญากับสัตว์วิญญาณที่มีระดับดาวสูงกว่าตัวเอง โอ้โห ตรงนี้ไม่ได้นะ โอ้ ขอข้ามนะ คือแบบเล็กเกินจัดเลย แต่แต่อสูรวิญญาณระดับสูงจะไม่พบกับนักเวทอัญเชิญที่มีระดับขั้นที่ต่ำจนเกินไป แมงมุมสีแดงที่ที่ <coughs> ขั้นที่สิบหรือมากกว่านั้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน ที่แท้ก็เป็นไปได้จะไปประมูลราคาก็น่าจะไม่ต่ำ ท่านอาจารย์ซีเทียน หากท่านไม่รังเกียจล่ะก็ไปประมูลที่บ้านของข้าเถอะ ข้าไม่คิดว่าค่านายหน้าจะข้าไม่คิดค่านายหน้าจากท่านหรอก วันนี้พวกเราจะปล่อยข่าวก่อน จะมีการประมูลในวันพรุ่งนี้ แน่นอนว่าจะต้องมีคนรวยหลายคนที่ในเมืองหลวงที่ต้องการซื้อวิญญาณแห่งแห่กันมาจนนับไม่ถ้วนเลยเชียวล่ะ ปู่จินเอ๋อ สำนักประมูลปู่จีเอ๋อ ตระกูลปู่จีเอ๋อเป็นตระกูลที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงอย่างมากในดินแดนกาตาร์ หากกล่าวได้ว่าประเทศใดๆก็ตามพวกเขาล้วนมีสถานะและชื่อเสียงสูงมาก ซึ่งรู้จักกันในนามขุนนางสูงศักดิ์ เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นคนของตระกูลจื้อเอ๋อ ปู่จี้เอ๋องั้นเหรอ คุณชายเมิ่ง คุณชายเมิ่งหมิง ที่แท้ท่านมาอยู่เสียที่นี่เอง พวกข้าตามหาท่านเสียตั้งนาน ชิ หาข้าเจอจนได้สินะ เร็วจริงๆ แมงมุมแดงตัวนี้ฝากพวกเจ้าทั้งช่วยเก็บรักษาให้ข้าด้วยแล้วกัน พรุ่งนี้ข้าจะ <coughs> ไปที่สำนักประมูลเจ้าก็แล้วกัน เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตะกี้นี้คงไม่ใช่ความฝันหรอก ท่านทำให้พวกข้าเป็นห่วงเสียแทบแย่ นายท่านพอรู้ว่าท่านหายไปก็ยิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเชียวละ รีบกลับไป <coughs> รีบกลับไป พวกเรา รีบกลับไปกับพวกเราเถอะท่าน อ่านอะไรยากวะ ครั้งนี้ท่านพ่อจะต้องให้รางวัลแก่ข้าเป็นแน่ นี่คือวิญญาณอสูรที่ท่านอาจารย์สีเทียนในตำนานคนนั้นทิ้งไว้ให้เพื่อเพื่อเตรียมที่จะทำการประมูลสำนักของเรา คุณชายท่านท่านช่างมีฝีมือจริงๆเลยครับ สมแล้วที่เป็นผู้นำของตระกูลจีไปเยอ สมาคมทหารรับจ้าง ท่านฉีเทียน นี่คือเงินรางวัลภารกิจที่ท่านสำเร็จหนึ่งล้านเหรียญวิญญาณเฮ้ยหนึ่งล้านเหรียญทอง โอ้ติดไอ้การ์ตูนเรื่องนั้น อ่านว่าเหรียญวิญญาณเฉย เชิญท่านรับไปได้เลยครับ แผ่นดินใหญ่ของกาตาร์เงินที่ใช้แลกเปลี่ยนในการซื้อขายสินค้าได้แก่ เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง และเหรียญเหล็ก หนึ่งพันเหรียญเหล็กเท่ากับร้อยเหรียญทองเหรียญทองแดง สิบเหรียญเงินเท่ากับหนึ่งเหรียญทอง ถ้าหากมีเหรียญเงินจำนวนมากก็สามารถเลือกก็สามารถเลือกนำเหรียญทองสิบเหรียญแลกเป็นบัตรหลานมู่ได้หนึ่งใบ จึงนำเงินฝากเข้าไป เมื่อต้องการจะใช้สามารถนำเงินออกมาได้ทันที การใช้งานของบัตรหลานมู่ก็ไม่ต่างจากสมุดบัญชีฝากเงิน เพียงแต่ว่าบัตรของหลานมู่สามารถฝากได้แค่เงินเหรียญโดยค่าถูกเพียงเล็กน้อย ตอนนี้ข้าไม่มีเงินมากนัก ยังไงข้าก็จะแค่ซื้อวัตถุดิบยาพื้นฐานเพื่อนำไปปรุงยาร่างกายให้แข็งแกร่งก็พอ ท่านฉีเทียน ในที่สุดก็ข้าก็หาท่านเจอ องค์ชายให้ข้าน้อยนำสิ่งนี้มามอบให้กับท่าน นี่ถือเป็นบัตรเชิญร่วมงานเลี้ยงที่ท่านที่ฮองเฮาทรงจัดขึ้น พระองค์ทรงเชิญท่านไปเป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับ จดหมายเชิญ ในความทรงจำของข้า ก่อนหน้านี้องค์หญิงใหญ่เหวินฮุ่ยมักจะพาข้าไปในวังเสมอ ในตอนนั้นนิสัยของข้าอ่อนแอมาก ฮองเฮาก็เลยไม่ค่อยชอบข้าสักเท่าไหร่ งานเลี้ยงในครั้งนี้ล้วนแล้วแต่บุคคลสำคัญในเมืองไปรวมด้วยอย่างหลันหลาม ตำแหน่งองค์หญิงใหญ่ก็คงต้องจดหมายเชิญเป็นแน่ ขอบคุณเจ้ามาก แต่ว่าไทเฮาไม่อยู่ในวัง งั้นข้าก็ทำแบบปีที่ผ่านมาคือไม่สบายจึงสามารถจึงไม่สามารถเข้าร่วมได้ นี่คือเขตหวงห้ามห้ามผู้ใดล่วงล้ำเข้ากรุณากลับไปเสียเถอะ ที่นี่คือที่แห่งใดทำไมต้องปกป้องหนาแน่นขนาดนี้ ตึก องค์ชายสองกลับมาแล้ว ขออนุญาตลงมาจากเกี๊ยวเพื่อตรวจสอบด้วยพะยะค่ะ เปิดม่าน โอเค จบกันไปแล้วในตอนที่ยี่สิบสอง ขอพักเบรกไว้แค่นี้นะ